มาโอ้
มื้อนี้ พาหลานมาเบิ่งนา ข้าวเขียวตอนเย็นๆข้าวก็งาม หลานกะ ตากแดดมาน้ำกัน หาเบิ่งเห็ดปวกก่อน ไม่มีนะบ่มี เขา ใกล้สิได้ ตั้งท้องแล้ว ข้าวก็งาม หลานก็น้อยๆ
เป็นหน่วยนะ
ตาเจ๋วเลยยิ้มเลย
ออกหน่วยแล้วก็งามแม่นความแล้ว
เขางาม งามมีแต่หญ้า เต็ม
งานงาน
หญ้าเด้อมื้อนี้มาเบิ่งเขางาม
งาน
ท่งนายามมื้อแลง งามคักเขียวไปด้วยเขา
เออ
เอาเกี่ยวหญ้าแล้วก็มาปาไว้นี่เขาเจ้าถิ่มบ่นี่เนาะ เอาซะบ่ เอามือให้งัวซะบ่ เอาย่างลงไปลมพูน
โอ้ยยังไงเนาะ
หาเบิ่งเขา
ตอนที่โซ่แล้วก็
เขาเขียวงาม งามคัก
งาม
เย็นอยู่ไปพายางอีก ลงไปเบิ่งเขางามทั้งลม
ไปรอดไปรอดเมื่อยเลย
แน่ พาหลานมากหลานกับเมื่อย บ่แม่นหลานดอกเมื่อย ผู้ใหญ่เมื่อย
ตัวเองงามก็ค่อยเห็นแดงขนาด
งามเด้อเขาปีนี้
เขาที่โซ่กัน
มีแต่หญ้า เขาก็งามอยู่แต่ว่าหญ้าก็หลาย สิได้กินอยู่บ่ปีนี้ หลังจาก เบิ่งเขาแล้วก็สิเมื่อก็สิไปใส่ แงบกบ ใส่แงบกบได้ปลาเข็งมา เพิ่นให้ปลาเข็งมา ตัวหนึ่งสองตัวนี่แหละ มื้อนี้ ย่างเบิ่งเขาก่อน หว่านปุ๋ยไว้วาง สองสามมื้อนี่ นี่ เอิ้นกกหยังอันนี้พี่น้อง กกสโนนาเนาะ กกสโนนาสโนนา โอ้ยดึงก็บ่ขึ้น ดึงก็บ่ขึ้นดึงก็บ่ขึ้น หลายหลาย เต็มให้ เต็มให้เต็มคัน หญ้าก็หลาย ข้าวก็งามอยู่ นี่ กกผักปอดกกสโนนา ดึงออก ดึงออก ต้นใดดึงได้ก็ดึง อันนี้โพ่นบักทั่ว โพ่นบักทั่วเพิ่นกำลังเป็นหมากเนาะ โพ่นบักทั่ว นี่ก็หญ้า พี่น้องเอ้ยหญ้าหลายแท้ๆในเขานี่ ลงมาลกออกก่อน ต้นเพิ่น เขาก็หลายเขาก็ ไปโอ้ยบ่วิดสับ เขาก็งามอยู่ แต่ว่าหญ้าก็งามคือกัน โยนมาผมบ่วิดเนาะ นี่ดิ ใส่ละต้นหนึ่ง พี่ โอ้นี่ ไม่ยังอันนี้ ไข่หอยนำ หอยเชอรี่ แม่เพิ่นจักไปอยู่ไสหอยเชอรี่ เขาก็งามอยู่ อืม ยามมื้อแลง บรรยากาศเย็นๆกลางท่งนา หญ้าก็หลายนี่ครับพี่น้อง เขาก็หลายหญ้าก็หลาย มันงามขึ้นมาโลด ตัดให้งัวกิน หว่านปุ๋ยไว้วางสองสามมื้อ มาเบิ่ง ว่าเพิ่นสิขึ้นอยู่บ่ ก็ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ก็บ่ปานใด นี่งามอยู่ เขียวคักอยู่ แต่ว่า หญ้าก็หลายหลายแฮง กกสโนนาบางบ้านก็เอิ้นกกฟอดเอียน แต่บ้านผู้ขาเอิ้นกกสโนนา กกสโนนา นี่ ใบแบบนี้ กกสโนนา หรือว่ากกฟอดเอียนนี่แหละ ถ้าเฮาบ่ออกนี่ยาม ยามเฮาดำเฮาเกี่ยว เกี่ยวถ้าเฮาเกี่ยวนี่ หูดขึ้นใบมันก็ หูดเข้านำ แตกจาก มาเข้าโลน มาเข้าโลนมือนั้น ก่อนสองมือก่อนนั่นที่ว่าท่านละวานปุ๋ยดึงบ่ขึ้นพี่น้องดึงบ่ขึ้น ดึงบ่ขึ้นแข็งแห้ง แกนแห้ง มือนี้ดึงขึ้นมือนี้มือมือมือใหม่มืออื่น สิมาลกออก เพิ่นคือสิดึงสำบายเนี่ยแหละกินปุ๋ย ก็บ่อยากปานใดอยู่ดอก บ่ขึ้นบ่ขึ้น มือใหม่จังสิมาลก ดึงบ่อยากขึ้น หลายแห้ง ย่างมาซองเบิ่ง นี่หม้องนี้มื้อนั้น เอาเทื่อนึงแล้วแต่ว่าบ่บ่แล้ว ก็เลยหนีก่อนเมื่อย วันนี้ก็สิ ยาซ้ำนี้ซะก่อนละ พาหลานกลับซะก่อน ปูนสุดๆลุ่มๆงามเขาก็งามอยู่ งามแห้ง งามแห้ง กำลังเขียวครับกำลังเขียว ใส่ปุ๋ยไปสองสามหมื่นปุ๋ยทำการรถอีแตน อีกจักสิบกว่ามือก็สิเอาปุ๋ยหมากมาใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า ของวัวงัวคันไถ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ สวัสดีครับ